ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการศึกษาโครงสร้างภายในของใบนะคะ ใบที่เราจะมาทำการศึกษาในวันนี้ก็คือใบว่านกาบหอยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการ section ค่ะ
กูไม่ได้เอาเบอร์นี้
section ข้างบนใบนะคะ
เอาเบอร์ดีแทคแล้วเบอร์ดีแทคมา
ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ
แล้วรหัสมันจะต้องส่งไปที่เบอร์ดีแทค รู้เรื่อง
นำไปแช่สีซาฟานินค่ะ
เดี๋ยวกูมีหลายรหัส
ด้านล่างของใบเหมือนกันนะคะ section บางๆค่ะ นำไปแช่สีซาฟานินค่ะ ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำชิ้นเนื้อเยื่อที่เราได้นะคะ ขึ้นมาใส่บนสไลด์ค่ะ หยดน้ำ 2-3 หยดค่ะ ทำการปิดด้วย cover glass นะคะ การปิด cover glass ที่ดีนะคะ ต้องค่อยๆไล่นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศค่ะ จากนั้นนะคะซับด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ เพื่อซับน้ำขอบๆออกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำชิ้นตัวอย่างนี้นะคะ ไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ เพื่อเปรียบเทียบหา ปากใบระหว่างด้านบนและด้านล่างของใบว่านกาบหอยค่ะ ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ section ใบว่านกาบหอยนะคะ โดยเราจะทำการตัดตามขวางของใบว่านกาบหอยให้เป็นชิ้นบางที่สุดนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นเนื้อเยื่อตามขนาดที่ต้องการแล้วนะคะนำไปแช่ในสีซาฟานินค่ะ นำแผ่นสไลด์นะคะ มาแล้วก็ช้อนชิ้นเนื้อตัวอย่างนะคะ ขึ้นมาค่ะวางบนสไลด์ จากนั้นหยดน้ำ 2-3 หยดค่ะ ใช้ cover glass ค่อยๆปิดนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศค่ะ ใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำนะคะ ตรงขอบทั้ง4ด้าน เมื่อเราได้ชิ้นเนื้อแล้วนะคะ เราก็จะนำไปส่องภายใต้กล้อง ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการศึกษาโครงสร้างภายในของรากนะคะ รากที่เราจะนำมาศึกษาในวันนี้ก็คือต้น เสลดพังพรค่ะ เราจะทำการศึกษาในระยะแรกนะคะ คือระยะ primary ค่ะ ระยะ primary นะคะ จะอยู่เหนือลงมา จากรากหน่อยนึงนะคะ เราจะทำการ section ค่ะ section ให้บางๆนะคะ โดยที่ทำการ section เข้าหาตัวค่ะ นำไปแช่ในสีซาฟานินประมาณ 1-2 นาทีนะคะ จากนั้นใช้เข็มเขี่ยนะคะ ค่อยๆเขี่ย รากที่เรา section ได้นะคะ ขึ้นมาไว้บน สไลด์ค่ะ วางนะคะ หยดน้ำ 2-3 หยดค่ะ จากนั้นปิดด้วย cover glass ค่ะ ค่อยๆทำการปิด cover glass นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศค่ะ เมื่อเราไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ เนื้อเยื่อที่ได้จะ มีลักษณะสีสันที่สวยงามค่ะ จากนั้นใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำทั้ง4ด้านนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นเนื้อเยื่อแล้วนะคะ เราจะนำไปส่อง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการศึกษาโครงสร้างภายในของรากนะคะ รากที่เราจะนำมา ศึกษาในวันนี้ก็คือต้นเสลดพังพรค่ะ เราจะมาทำการศึกษาในระยะ secondary นะคะ ระยะ secondary นะคะ จะอยู่ลงมาจากระยะ primary นิดนึงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการ section ราก นะคะ ให้เป็นชิ้นบางๆค่ะ เมื่อเราได้ชิ้นเนื้อบางๆแล้วนะคะ นำไปแช่ในสีซาฟานิน 1-2 นาทีค่ะ จากนั้น นำแผ่นสไลด์นะคะ มาใช้เข็มเขี่ยนะคะค่อยๆเขี่ย ขึ้นมาวางบนสไลด์ค่ะ วางลงบนสไลด์นะคะ นำ dropper นะคะหยดน้ำ 2-3 หยดค่ะ
นะ ไอ้เบิร์ดถามว่ามีเงินใช้เปล่า
ปิดด้วย cover glass นะคะ ค่อยๆปิดนะคะเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศค่ะ นำกระดาษทิชชู่นะคะซับน้ำทั้ง4ด้านค่ะ เมื่อเราได้ชิ้นเนื้อแล้วนะคะ เราจะนำไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะเพื่อศึกษาโครงสร้าง ภายในของรากในระยะ secondary ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำการศึกษาโครงสร้างภายในของรากใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ รากใบเลี้ยงเดี่ยวที่เรานำมาศึกษาในวันนี้ก็คือต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ เราจะมาทำการศึกษาในระยะ primary นะคะขั้นตอนแรกนะคะทำการ section เข้าหาตัวค่ะ ให้ได้ ชิ้นเนื้อบางๆนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นเนื้อเยื่อแล้วนะคะ
อัดวิดีโอไว้อยู่ปะ
เมื่อเราได้ชิ้นเนื้อเยื่อนะคะ นำไปแช่ในสีซาฟานินค่ะ จากนั้นใช้เข็มเขี่ยนะคะ ค่อยๆเขี่ยขึ้นมาวางบนสไลด์ค่ะ หยดน้ำ 2-3 หยดค่ะ ค่อยๆปิดด้วย cover glass นะคะ การปิด cover glass ที่ดีนะคะ ต้องไม่ให้เกิดฟองอากาศค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำทั้ง 4 ด้านค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้สไลด์แล้วนะคะ เราจะนำไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ เพื่อศึกษาโครงสร้างภายในของรากในระยะ primary ต่อ